ก่อนที่เราจะเข้าร่วมดำเนินโครงการนะคะ โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะคะ ที่เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลสองนะคะ ถึงระดับมัธยมในช่วงที่เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ โรงเรียนของเราก็มีการสอดแทรกรูปแบบสอนคิดนี้นะคะ จะเป็นการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติจริงนะคะ ให้เด็กได้มีความคิดสร้างสรรค์ผ่านใบงานนะคะ
เทคนิคการสอนแบบใหม่ ของ Active Learning นะคะ เราก็จะมีการใช้กิจกรรมเครื่องมือสอนคิดเข้าไป กระตุ้นการเรียนในเรื่องของการใช้สื่อของ YouTube นะคะ เป็นเกม เป็นเพลงก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความนิยมในในในคาบนั้นๆ เพราะเด็กปัจจุบันชอบเทคโนโลยี เราก็ใช้เทคโนโลยี ให้กระตุ้นเขานะคะ แล้วก็พอมีกิจกรรม ใบงานสอนคิด ก็จะมีความกระตุ้นตัวเองอยากทำ เพราะว่า เป็นการทำใบงานที่ไม่ผิด เราคิดเองเด็กมีความจินตนาการที่หลากหลาย การทำใบงานก็จะมีความสุขและผลงานก็ออกมาได้ดีค่ะ
ถือเป็นความโชคดีนะคะ ที่ผอ.โรงเรียนของเรา ได้ เข้าร่วมอบรมนะคะ เกี่ยวกับรูปแบบการ จัดการเรียนการสอนนะคะ แบบสอนคิดนะคะผอ.ท่านก็ได้ให้คณะครูนะคะ เข้าร่วมรับการอบรมนะคะ ที่ โรงเรียน อบจ.เชียงรายค่ะ ก็ได้มาจัดทำเป็นแผนการจัดการเรียนรู้แบบสอนคิดก็จะทำเป็นแผนหน้าเดียวนะคะ แต่ก็ครบทุกองค์ประกอบของแผนนะคะ และก็ประสบความสำเร็จค่ะ ทำให้นักเรียนของเราเป็นนักเรียนที่กล้าคิด กล้าแสดงออก ส่งผลให้ คะแนน โอเน็ต ของนักเรียนของเราสูงขึ้นนะคะ และโรงเรียนของเราก็ได้เป็น ต้นแบบโรงเรียนสอนคิดนะคะ สำหรับหน่วยงานนะคะ ภายนอกมีส่วนเกี่ยวข้องก็คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตหนึ่งนะคะ สนับสนุนในด้านของ งบประมาณก็มีการจัดอบรมนะคะใน ในเรื่องของ Active Learning ที่ใช้รูปแบบการเรียนการสอนแบบสอนคิดให้กับคณะคุณครูนะคะ และก็มี วิทยาลัยสารพัดช่างนะคะ ได้เข้ามาฝึกทักษะอาชีพให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมของเราก็จะมีการซอยผมนะคะ การทำของชำร่วย และก็ไฟฟ้าพื้นฐานนะคะ ผู้ปกครองก็จะให้ความร่วมมือกับโรงเรียนเป็นอย่างดีนะคะ ในการเรียนการสอนนั้น เราก็จะมีกลุ่มไลน์นะคะ กลุ่มไลน์ผู้ปกครอง และก็ครูกับผู้ปกครองก็จะได้ ติดต่อกันตลอดนะคะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างครูกับผู้ปกครองก็ดีขึ้นค่ะ
ทางชุมชนของ บ้านเรานะครับ ก็มีเรื่องสนับสนุนหลายสิ่งหลายอย่างด้วยกัน ก็เกี่ยวกับงบประมาณ ของทาง หมู่บ้านแล้วก็สนับสนุนการศึกษาของทางโรงเรียน ก็มีหลายอย่างด้วยกัน ก็ อย่างอันดับแรกก็เป็นสนามเด็กเล่นนะครับ สนามเด็กเล่นก็ลงรถแล้วก็บูรณาการที่อะไรมันชำรุดทรุดโทรมไปทางโรงเรียน ครับ
รู้สึกว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่คุณครูและเด็กคือใกล้ชิดกันมาก คือเวลา เด็กมีปัญหาอะไรหรือเป็นอะไรคุณครูก็จะรับรู้ทุกอย่าง เพราะว่าโรงเรียนเราไม่ได้มีนักเรียนเยอะอย่างเงี้ยค่ะ คุณครูก็ดูแลง่ายและทั่วถึง ได้เรียนรู้ความรับผิดชอบ ต่องานที่ได้รับมอบหมาย ได้เรียนรู้ความตรงต่อเวลา ที่จะไปเรียนในแต่ละวิชา ได้ฝึกสมาธิทุกๆเช้าเพราะทำกิจกรรมจิตศึกษาค่ะ
โครงการนี้ดีมากเลยนะคะ ทำให้นักเรียนของเราเนี่ยกล้าคิดกล้าแสดงออกนะคะ และก็ทำให้หน่วยงานต่างๆเข้ามาสนับสนุนโรงเรียนของเราด้วยค่ะ
ก็มีส่วนร่วมมาหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ตลอดถึงการดูแลทางโรงเรียนเด็ก ก็จะมีผู้ใหญ่บ้าน รวมก็ทั้งสี่หมู่บ้านที่มีบุตรหลานของท่านได้เข้าโรงเรียนตรงนี้ ก็ได้มามีส่วนร่วมด้วยกัน นะครับ